เฮ้สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสื่อช่อง Luv Luv Junior นะคะ อยู่กับช่องน้องหนูดีนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลย คือเป็นองุ่นเคียวโฮนะคะแช่เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีสองรสรสโคล่า กับรสองุ่นเคียวโฮค่ะ มาแกะกันเลยแล้วกันค่ะ จะได้ไม่ให้เสียเวลาเนาะ ชับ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  ชับ ฟองมันขึ้น ได้ที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเพราะว่ามันตอนแรกมันจะเป็นยังไง
เป็นยังไง
ลูกโป่ง ยืดๆตรงนี้มันไม่ยืดนะคะมัน
เราต้องเจาะไหมอ่ะในเจาะจิ
เจาะ
อ่ะ ไม่เห็นเจาะเข้าเลยเขี่ยไปเลยเอ้ย
นี่นะคะคือลูกโป่งว้าวอันนี้คือไส้ข้างใน อุ้ยอันนี้จี
ก็มันเป็นเยลลี่
นุ่มกว่า เออ
ดึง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 
ฮะ
ไหนฟังเสียงเลย แล้วมันมีรสโคล่าไหมอ่ะ ฮะ อืม
ถัดไปเดี๋ยวเราจะมาชิมรสองุ่นกันนะคะไม่รู้ รสชาติมันจะเป็นยังไงนะ ใช่ ชับชับเหมือนเดิมชับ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  รสที่สองมาแล้วจ้า
ตกลงมันเป็นรสโคล่าเดี๋ยวมันก็เป็นรสโคล่านะ
แตก
มันก็เป็นรสโค้กแบบปลายๆนะ
อร่อย อันนี้อร่อยสุด โอ้ยสีม่วงเห็นเล็บไหมเห็นไหมสีม่วงอ่ะ
อืม
ม่วง นะคะสีม่วง ดึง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 ก็เป็นการจบองุ่นเคียวโฮ ใครอยากกินก็ไปซื้อ นี่นี่คือรสโคล่านะคะ ทุกคนจะเห็นอยู่ใช่ไหมคะว่ามันจะมีแบบนี้คือถุงสีแดงคือรสโคล่านะคะ ต่อไปถุงสีม่วงคือรสองุ่นนะคะใครอยากซื้อไปซื้อได้เลยนะคะหาตามอะไรก็ได้ไปซื้อเลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ